เขาที่จะเล่นเกมทหาร
เออ ไปลงมา ไปลงมา ลงมา ลงมาได้อยู่ปะ ฮะ
เอาลงนะ
โทรหาหมอได้เลยเลยให้มาทำงาน
เอาลงมา พี่บูที่สับไปใส่สับพี่บู ลงมา ลงมา เครื่องของโรลส์รอย
เจ๊จะหายเลย
ไปลงมา เร็ว ติดรถติด เดินไหม จึง จึง จึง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 เก่งมากจึง ดูระวังฮะ
อยากขึ้นรถแล้ว
ก็เดี๋ยวจะพาขึ้น
แล้วแต่ว่า
เดี๋ยวจะพาขึ้น ฮะ ขึ้นปะ
ประกาศขึ้นเครื่องบินนะคะคิวที่ 121 ถึง 125 สามารถซื้อตั๋วที่ใต้เครื่องบินได้เลยนะคะคิวที่ 121 ถึง
ระวังด้วย
125 สามารถซื้อตั๋วที่ใต้เครื่องบิน
ระวังด้วยนะ
สำหรับลูกค้าที่ไปทานข้าวที่ร้านอาหารของเรานะคะ ลูกค้าแสดงใบเสร็จซื้อตั๋วแล้วเดินขึ้นเครื่องได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอคิวนะคะสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ไปทานข้าวที่ร้านอาหาร
เดี๋ยวขับให้ เดี๋ยวขับให้
ลูกค้าแสดงใบเสร็จซื้อตั๋วแล้วเดินขึ้นเครื่องได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องรอคิวขอบคุณค่ะ
ไปแลกที่ไหน เอ้ยไปเจอมานี่ เอานี่ก่อน
เดี๋ยวมัน
ขึ้นคันไหน
ท่าไหนก็ได้ หางตัว แบตเบิร์ดแล้ว เดี๋ยวรอก่อนนะดีกันไปแล้ว
เลยบอกไป
เอาตัวให้เขา
เดี๋ยวไปขึ้น เดี๋ยวขึ้น
เออ
อันใช้เอียหนึ่งคนละว่าสอง
เอาวะ
เออ แล้วขึ้นรถไฟรถราง
รถรางขึ้นได้ครับเอานี่ให้ดูแล้วก็
อ๋อตอนนั้นขึ้นรถรางเสร็จเจอแม่กับแม่น่ะ
ไปค่ะ ไปขึ้นรถรางไป
อ๋อเจ้าจะขึ้น
เยอะ
เราขึ้นรถนู่น
ก็ขึ้นรถรางกับแม่ทางนั้น
เอ๊ไปกันเลย
ค่อยบิด
ค่อยนะค่อยนะอย่าเพิ่งบิดนะ
รอก่อน
ค่อยบิดนี่คือเบรกนะ ตกใจนี่เบรกเลย ค่อยออกนะครับ
ไป
ค่อยบิดไป
ค่อยๆบิด
ตามเลนนะเลนสีขาวนี่คือ บูห้ามหลุดจากเลนสีขาว เดี๋ยว
เย้สบายจังเลย
ดูตัวเองเห็นไหม ไปตามเลนสีขาวใช่ไหม
แล้วคันหนึ่งขับออก
เออบูก็ไปเลยถือไม่ต้องถือถ่ายให้พี่บู เออเพวิตามนี้ไปตามเลนนี้
ที่จริงเขาออกได้นะแต่ว่า
ฮะ
แต่ที่จริงเขาออกได้
เออก็ได้อยู่